สวนทุเรียนนะครับ มีบ้านพัก มีโรงเรือนนะครับ สวยเต็มแปลงนี่ครับ อายุประมาณ 2 ปีเศษถึง 3 ปีนะครับ 10 ไร่ขาย 10 ล้านโฉนดนะครับ มีบ้านพักน้ำไฟพร้อม นี่ครับ มีโรงเรือนด้วยครับ นี่ครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ การเดินทางสะดวก พิกัดตำบลบ่ออำเภอขลุง จันทบุรีนานๆมาทีนะครับอำเภอขลุงนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับเน้นโทรนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าครับท่านผู้ชมครับ สอบถามรายละเอียดต่างๆ ให้เป็นที่พอใจนะครับ เพราะว่าเงินเป็น 10 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นถามได้เลยนะครับ ขอข้อมูลต่างๆได้เลย ไม่ว่าหน้าโฉนดหมายเลขโฉนดอะไรต่างๆ นานานะครับ อยู่ไหนเป็นยังไงนะครับถูกใจค่อยไปดูสถานที่จริงนะครับถูกใจอีกทีนึงก็ต่อรองราคากันได้นะครับ นี่ครับการซื้อสวนผืนดินอสังหานะครับ ต้องถามนะครับ อย่าไม่กล้าถามนะครับ เพราะว่าผู้ขายก็เต็มใจตอบอยู่แล้วครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม